อ่า มาจากไหนครับพี่ ลาดกระบังอ๋อ นี่ ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กครับอันนี้
เออขออนุญาตชั่ง ขออนุญาตชั่งทั้งหมดเลยเอาจ่อยยกกิโลมา สะดวก อ๋ออยู่ลาดกระบังอ๋อแจ่มแจ่ม แจ่มเลยพี่
น่าจะแดดไม่ตกเลยนะ
เช้าเดี๋ยวบอกมันหนาวพี่อากาศเย็นใช่ใช่ครับ ดีแล้วพี่โหมามีคนได้ก็โอเคอะ
โอ้ยไซส์เพื่อนเลยพอดีได้
ไม่อะไรอ่ะ จอยเดี๋ยวรีบไปช่วยเร็วๆชั่งน้ำหนักเดี๋ยวแก เออเดี๋ยวแกตกน้ำ
เนี่ย
ชั่งทีเดียวเลยชั่งหมดเลย เอาตัวใหญ่ก่อนอ่ะ
เอาตัวใหญ่ก่อนต้องก่อน
น่าจะสี่เลย
สี่พอดีเลยว่าแล้ว
4 โลมือบางมือบางจอย4 โลอ่ะตัวนี้หมดเลย
เอามาใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ9รวมหมด
ต้องใส่กระสอบจอยแล้วชั่ง
ได้อยู่อย่างเงี้ยได้อยู่
ปล่อยมือ
แล้วมันไปยิงหน้า
8 โล
เครื่องเราอะ
โอ้โห
นี่
นี่ฝีมือพี่ฝีมือยินดีด้วยครับพี่จับมือที่
ครับ
อืจับมือที่พี่ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคพี่ชื่อพี่อะไรนะ
อุ้ยครับ
พี่อุ้ยนะอ๋อไว้เจอกันใหม่นะพี่นะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ